リンクスタート。
ฉันกลับมาแล้วซะเกมเนี้ย SAO Sword Art Online ก็ต้องขอสวัสดีกันทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว KNEE X KING Gamer ผมก็มาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Minecraft นะครับผม นะ ก็เท่าที่รู้กันว่าผมก็ไม่เคยเล่น Minecraft ใน channel ของผมมาก่อนนะครับผม คือแล้ว mod ที่เรามาอยู่ในตอนนี้คือ mod ที่มีชื่อว่า SAO นะครับผมหรือ Sword Art Online นั่นเองนะครับผม คือตอนนี้ที่ผมอยู่คือ Beginner Town นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ดิถูกปะวะ เดี๋ยว น่าใช่แหละ นะครับผมก็เดี๋ยวเราไป ดูกันซิว่ามีอะไรให้ทำบ้าง นะครับผมตอนนี้ผมก็นะเดี๋ยว ลองไปทำ quest กันนะครับผม ผมได้ตั้งชื่อตัวเองว่า KK0 นะครับผมสำหรับusername ของ Minecraft ของผมนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะตัวเธอนะเดี๋ยวก็นะครับผมก็นะ เดี๋ยว โอเคครับผมเราก็รู้จากทางนะผมเคยเล่นละนะ ก็ลองเข้ามาเล่นกันนิดหน่อยๆนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวต้องเดินตรงไปเลยนู่นเริ่มเช้าแล้ว นะโอเค มาแล้วนี่ผมก็มันลง mod ให้นะครับคือ ดาบสองมือนะครับผมก็นะเพลงเดี๋ยวผมจะไม่เปิดก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปเอา background song มาให้แบบมัน แบบเหมือน Sword Art เลยไงมามีเพลง Sword Art ด้วย นอนเนี้ยอ่ะ ก็เป็นไปได้นะ ว่ายน้ำไปว่ายน้ำว่ายน้ำอย่าจมนะพวก โอเคไป นะครับผมเราไม่สามารถทุบอะไรออกไปได้นะครับผม เข้าใจกันเนาะ เห็นไหมเราไม่สามารถทุบอะไรออกไปได้นะครับผม โอเค นะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับ Minecraft ดีผมก็เลยนะผมคิดว่ากะจะลองมาเล่น Minecraft ดูหน่อยๆนะแต่คือแบบไงคือนะเพื่อนมันชวนมาเล่นนะเพื่อนคนอังกฤษก็มันชวนมาเล่นกันว่าเฮ้ยมึงมาเล่นเซิร์ฟนี้ดินะก็โอเคเดี๋ยวคือไปดาวน์โหลดเซิร์ฟมาเลยตอนนี้ก็อ่ะไหนก็เล่นไหนก็ดาวน์โหลด Minecraft ซื้อมาแล้วนะก็เอาให้มันคุ้มหน่อยก็แล้วกันนะคือก็เลยเอาลงมาลง channel เลยครับในเกมที่มีชื่อว่า Sword Art Online นะครับ คือมันก็ไม่ชื่อว่า Sword Art Online หรอกมันชื่ออะไรสักอย่างแต่จำไม่ได้แล้ว นะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้ล่างครับ วิธีการจะดาวน์โหลดนี่ก็นะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะรู้ก็นะถามมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู โอเค ไปโอ้นี่ก็คือนะครับหมูตัวที่ เคลียร์ตกกับใครนะครับผมมันชื่อใครปะวะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับที่สู้กันนะครับเดี๋ยวเราต้องจัดการมาเจ้าเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยมันแทงเราอุ้ยแป๊บนึงใจเย็นพวกใจเย็น คือ นะครับผมก็มีคนให้อีกคนหนึ่งครับที่เราต้องไปคุยนะครับคือคนที่จะให้ของ beginner ของเรานะครับผมก็ มาเจ้าอุ้ยเฮียมัน อุ้ยโอ้โหมันแทงเราเว้ย อุ้ยมันขวิดเราด้วยแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงสิพวก มันเหี่ยวมันย้ายมันเหี่ยวเอ้ย นี่ข้าไม่ได้กากนะเจ้า แม่มาต้องจัดการหมูแป๊บนึงโอ้ เดี๋ยวเราจะถือแป๊บนึงเอาอย่างนี้ดีกว่าผมมีไอเดียละ ถือ2ดาบมันไม่คุ้มไปยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเอาดาบเนี่ยมาไว้ช่องหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง มันใส่ได้แค่10เหรอ นึงอ๋อโอเค ใส่ได้แค่10ก็ไม่เป็นปัญหาโอเคนั่นเดี๋ยวเอามานี่ก่อน นะหัวใจนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตนะครับผม โอเคนั้นก็โอเคอย่างนี้นะแล้วก็ คือผมลง mod สองมือมานะมันลงให้เองเลย นะครับเราอันนี้ก็สามารถบล็อกได้แล้วผมมี คิริโตะลองซอสนะครับผม นะก็ โอเคมา เดี๋ยวต้องมาจัดการย่า ย่าอึบอึบอ่าอุ้ยย่าย่าย่า นี่เจ้าคิดจะสู้ข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันหรอก มา เจ้าจงมานี่อุ้ยแป๊บนึงใจเย็นพวกอู้มันใจเย็นโอ้โหมันบวกหนักๆนั่นไงตายเลยกู น่าเสียดายนี่ก็เป็น ของเราจะไม่หายนะครับผมของเราจะไม่หายแบบในเกมยังMMO นะครับ คือนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรกับเกม Minecraft ดีก็ หาวิธีที่จะแบบมาเล่นไง คือก็เลยคิดได้การ์ตูนหนึ่งครับผมการ์ตูน Sword Art เนี่ยคือการ์ตูนโปรดผมเลย นะผมก็นะ มาเป็นแม่เลยนะครับผมก็โอเคนั้นก็ลองมาหา mod กันดูนะก็หาให้เจอจนได้ มาโอเคแล้วเอ้ยแป๊บนึงเรากูโง่นะแป๊บนึง นะผมก็โง่นะ <laughs> คือมันมี ที่ teleport ได้นะครับผมจะเรียกไงก็แล้วกันเนี้ยง่ายๆโอเคงั้นเดี๋ยวขอแดกเนื้อก่อนนะเพื่อเป็น สิ่งที่ดีสำหรับชีวิตตัวเองนะครับผม โอเคคือถ้าเกิดเรา level up ขึ้นเนี่ยก็นะหัวใจก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับตามมันไปนะครับผม คือผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะมาแบบ เดี๋ยวไปนี่ก็แล้วกัน ไหนมี PVP มี PVP Arena ด้วยนะครับ PVP Arena คือ เดี๋ยวเรื่องของBeginner Gate นะนี่ไง Town of Beginner Gate โอเคมา โอเคครับผมก็ PVP นี่ก็คือ player versus player นะครับ Arena นะครับเราต้องฟัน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 เอาคนหนึ่งสิพวกเอาทำไมฟันไม่ได้อะ เอาเกมกระตุก <laughs> โอ้โหเกมมากระตุกอะไรตอนนี้ กำลัง cast เลยอุ้ยมาเจ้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 านี่เจ้าคิดสู้กับข้าอย่างนั้นหรอมันไม่ง่ายหรอกนะพวก นะโอเค ไปนั้นเดี๋ยวเราลองไปทำ quest กันหน่อยดีกว่าเนาะ มาครับผม quest ก็มีให้เลือกมากมายไกลกล้องนะครับไกลกล้องนะครับผมมันมีไข่วะเนี่ย โอ้นะมีเขาควายด้วย <laughs> มีเขาควายด้วย เออโอเคมาเดี๋ยวเราเดีย นะ ฮัลโหล
Hello, you speak English?
ใครแม่งพูดวะ เฮ้ยโอ้โหแป๊บนึงโอเคนะครับก็อะไรมันบอกให้ฆ่า10เดียนะครับก็คือกวางนั่นเองนะ โอเคแป๊บนึงใจเย็นมึงอย่าพูด คือนะครับไอเซิร์ฟนี้มันให้พูดกันได้ด้วยเหรอ โอเค โอเค นะเดี๋ยวต้องไปหากวางกันก่อนว่ากวางไม่อยู่ไหนวะ เฮ้ยเนื้อกวางนั่นกวางก็ต้องอยู่แถวนี้สิ ใช่ไหมล่ะอยู่ไหนของมันวะนั่นมีแต่หมูอ่ะ
Hello, you speak English?
มันคุยกับเราเราจะไม่คุยกับมันครับเราจะไม่คุยกับมัน <laughs> เรายิงเรายิง นะครับเรายิงเราจะไม่คุย
Red.
นะเราจะไม่คุยกับมันครับผมมาเจ้าอยากจะบวกข้าใช่ไหม มาเรายิงเขาเราจะไม่คุยกับมัน <laughs> คือเกมนี้มันแปลกนิดนึงครับผมคือพอ
Can Hello, hello.
เวลาเราใส่ มึงไม่ต้องมาคุยกูยิงเข้าใจไหม ย่ามาแล้วพอเวลาเราคุยกับไม่ใช่ทุยพอเราใส่ armor เนี่ย armor นะเกราะนะหรือว่าอะไรนะก็ว่ากันไปนะครับคือ นะมันจะมีการแบบนะมันจะมีการแบบเป๋ไปหน่อยหน่อย นะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกันคือผมยังไม่ได้สัม อู้อะไรเนี่ย พวกเจ้าคือใครอ่ะ นะก็เดี๋ยวนัดเพื่อนไว้ไปเล่นเกมอุ้ยมึงอย่าใจเย็นพวกใจเย็นโอ้โหโอ้แป๊บนึงใจเย็นโอ้มีมาพลัง20เหรอจ๊ะมาช่วยบัวกันหน่อยไหม รอเฟียวปะล่ะ เดี๋ยวขอแดกหัวใจก่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมังกรปะเนี่ย ตัวห่าอะไรวะ กินหัวใจไม่ต้องละเดี๋ยวเติมเลือดด้วยนี้ดีกว่าโอเคมาเอาต้องกินเนื้อให้เสร็จด้วยนะ ครับเขาก็ถามว่านายคือ beginner หรือเปล่านายคือพวกเริ่มต้นหรือเปล่านะครับแต่ว่า เราไม่คุยกับเขาอุ้ยแป๊บนึงใจเย็นโอ้โหมันบวกกันเลยเว้ยมา บวกกันหน่อยไหมมาโอ้มันแป๊บนึงสิ มาหล่อเฟี้ยวไปแล้วเรา อะไรวะเนี่ยหัวใจเหรอ น่าใช่มั้งเดี๋ยวเราอยู่ห่างพวกมันไว้ก่อน เอ้ยโอ้เหรียญมีตังค์แล้วนี่ครับคือเกมนี้เขาต้องใช้ตังค์ซื้อของนะครับผมแล้วแลกของว่ากันไป นะครับผม เฮ้ยทำไมกินแล้วมันลดบ่อยจังวะโอ๊ยแป๊บนึงขอโทษ นะครับชอบแบบว่าผมเป็นคนที่เล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวค่อยมาลงสำรวจกันแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ขอเพนก่อนแล้วกันไม่ไหว ตรงนี้ <laughs> ยังไม่ถึงเลเวลเว้ย นะครับผมก็นะคือผมเป็นคนเล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งนะครับคือไม่ง่ายคือไม่เคยเล่นเลยไม่ก็ไม่ใช่ไม่เชิงว่าไม่เคยเล่นแต่ว่ายังไงอะคือแบบไม่ค่อยได้เล่นครับก็เลยแบบไม่รู้จักสูตรหาเลย นะครับเฮ้ยตรงนั้นมันตัวหาเลยวะเนี่ยดอกไม้บินได้ปะเนี่ยถุย มึงแป๊บนึงเราต้องเอ้ยแป๊บนึงเราต้องทำ quest ก่อนดิจะออกทะเลแล้วกู เหนื่อยใจจะออกทะเลแล้วไอ้นี่มันเวลอะไรยังเวลเหมือนเดิมอยู่นั่นก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย นี่ไงกูเจอแล้วกว่าจะเจอกวางหายากหาเย็นนักใช่ไหมฮะ กวางหายากหาเย็นนักใช่ไหมเดี๋ยวฆ่าหมูไปแบบเก็บเวลกันดีกว่าเก็บเวลกันก่อนนะครับ มันจะเพิ่มหัวใจให้ด้วยนะครับในการเก็บเวลของในเกมนี้ นะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรสักอย่างนะครับเพื่อ ให้เข้าใจว่าเราจะซื้อของกันได้ยังไงนะครับก็ต้องมาหาคนนี้ที่ยืนอยู่ในกระจกตรงนี้นะครับ ก็น่าจะมีให้เราเลือกครับคือตรงนี้คือถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยก็นะต้องใช้3 coin นะครับผม3โกนะ3โก โอเคนะ ไม่ใช่สิไม่ใช่ผิดคือถ้าเกิดเราแลกกันเนี่ยถ้าเกิดเราแลกกันเนี่ยปั๊บเราจะได้3โกทันทีนะครับผมประมาณนี้ ว่ากันง่ายๆนะครับผมมีอันนี้อยู่4อันนะก็จะได้แค่1โก เท่านั้นนะครับผม โอเคนะเข้าใจกันอยู่เนาะโอเค คือแต่เกมนี้เขามีการแบบซื้อของขายของนะครับคราฟของอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับผมเพื่อ เป็น สิริมงคลกับชีวิตตัวเองนะครับผมนะไม่ให้ตัวเองตายว่าง่ายๆก็คืออย่างนั้นแหละนะ โอเคนะเดี๋ยวต้องไปหากวางก่อน โอเคนะจ๊ะ คือผมก็ไม่คิดว่าจะเล่นนานหรอกนะก็น่าจะถ้าเกิดมันติดใจก็อาจจะเล่นนานหน่อยๆนะครับผม นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับถ้าเกิดใครไม่รู้จักวิธีการดาวน์โหลดเดี๋ยวผม ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนมีปัญหาเยอะก็เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปให้ก็ได้นะครับผม นะก็ต้องลองมาดูกันนะครับผมขอโดของโดกูโด นะสายโดแล้วสายโดแป๊บนึงมันกวางมันหายากหาเย็นจังวะ อันนี้ไงเจอแล้วมันต้องฆ่าได้10ตัวนะครับผม นะก่อนมันจะ respawn นี่ก็นานอยู่นะ มาโอเคเก็บของเก็บของเก็บของ อุ้ย อาหารนี่ลดไปมากแล้ว เดี๋ยวขอเก็บ ขอกิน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 ลูกกินกิน นะครับเราไม่ต้องห่วงอาหารมีเยอะ นะคือผมไม่รู้ว่าจะไปหากวางที่ไหนอะครับผม คือแบบมันก็ไม่ได้อยู่แถวนี้ป่ะ นะก็ยากอยู่ที่จะหา นะแล้วก็เหนื่อยใจมากนะตอนนี้คือไม่รู้จะหาไปที่ไหนที่ไหนอยู่ที่ไหนจ๊ะกวางจ๋า กวางจ๋าอยู่ที่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอหากวางก่อน เจ้าเป็นใครเจ้า <laughs> ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> โอ้ทำไม่ได้ต้องไปที่ arena นะครับผมPVP Arena นั่นเองนะครับถึงจะสู้กับคนได้นั่นเฮ้ยคือโอ้กูไม่ทำ quest นี้ได้ไหมปวดหัวชิบหายนะคือเราไม่ต้องทำก็ได้ครับคือแบบจะปล่อย quest ไปก็ได้ครับมันไม่มีปัญหาหรอกครับคือ แต่มัน ไอ้เนี่ยไม่ fresh ฮะ เขียวอะไรเนี่ย ไปหาที่ไหนวะ นั่นนั้นเดี๋ยว โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปลองทำ quest นี้ดูนะโอ้ยใกล้จะมืดแล้วว่ะ เริ่มเย็นละเราเอ้ย นะครับผมก็ใกล้เย็นละใกล้มืดละใกล้มืดละใกล้ไปในดำละ โอเคนะครับส่วนคนที่นะคือผมได้ยินว่าไม่ใช่ได้ยินดิผมดาวน์โหลดนี่มาแล้วนะ ยานาเระ Simulator นะครับอัปเดตใหม่แล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูนะครับผม ใช่พวกนี้บอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าใช่มั้งอุ้ยเป็นคนใจเย็นพวกโอ้โห โอ้เป็นคนใจเย็นโอ้มาบวกกันหน่อยไหม คำพูดอะไรครับพูดอะไรเราไม่ฟังครับผมมาบินเหรอจะบินเหรอ มาสิลูกมาสิลูกเอ้ยของกูอย่าเก็บ ตัวหาอะไรวะได้โอ้โหดาบมันจะใหญ่อะไรกันว่า ละ
That's a big sword.
โอ้โหดาบใหญ่แล้วยาวใหญ่นะยาวใหญ่อะไรทำนองนี้ก็ว่ากันไป
It's just for looks, though.
โอเคนะเดี๋ยวขอลองเข้าไปดูสำรวจกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราตีไม้เนี่ยเดี๋ยวขอตีไม้ได้ไหม คือเพราะบางทีก็อาจจะทำได้นะครับเพราะว่ายังไง คือเราต้องมาคราฟของจากใครวะเนี่ย ใครวะ ใจเย็นใจเย็น โอเคไปไม่มีอะไรข้างล่างนี้ละไป โอเค หมดธุระตรงนี้แล้วครับไปเราสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีธุระอะไรจากที่นี่ละ โอเคงั้นเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปเลยดีกว่านะเขามีทางขึ้นให้ดีแล้วนะเขามีทางขึ้นดีๆให้เราไปแล้วเราไม่ไปแล้วเราต้องไปทางอย่างนี้ทางขรุขระลุกหลากนะครับ ขึ้นยังไงต่อวะเนี่ย มันขึ้นไม่ได้แล้วอะ เราต้องไปทางดีๆใช่ไหมตกลง เฮ้ยโอ้มีหัวมีคอยนะครับเหรียญ โอเคแป๊บนึง โหมืดแล้วอะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราลองไปแล้วมันจะไปหาจากที่ไหนนะ แป๊บนึงเราคลาสมา14 นาทีแล้วนะครับผมก็ โอเคนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงหมู เอาแป๊บนึงสิลูกเอ้ยลูกใจเย็นลูกมาจะบวกกันหน่อยรู้ไหมลูก นะหมูมันแทงเร็วมากครับผมแล้วมันเสียแบบ นะอย่าไปคิดทางแบบไม่ดีนะครับอย่าไปคิดแบบมาอย่าไปคิดอะไรแบบในงั้นนะครับผมไม่ดีนะครับผม นะ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยว ตัวหาเลย พิกาจูปะเนี่ยฮะ <laughs> มีเข่าด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคนั่นเจอกวางเข้าไป มาลูกมาบวกกันหน่อย มามีหมู2ตัว3ตัวกันว่ากันไป ไม่มีกวางแล้วเว้ยกวาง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 มานี่ บวกกันเข้าไป ตอนนี้หัวใจเราเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วแป๊บนึงขอกินเลือดก่อน กินหัวใจ อัปเกรดเลือดนะแล้วก็กินอาหารเพื่ออัปเกรดของ ไม่ใช่อัปเกรด นะกินเข้าไปเถอะหัว stamina โอ้โหมีเนื้อกวางเพียบเลยว่ะ โอเคเก็บเก็บเก็บโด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 ดีดีโด โดโดดีโดโดดีโดดีโด นะครับโอ้ยตอนนี้กวางเพียบเลยว่ะ ผมคิดว่าผมจะ finish ผมคิดว่าผมจะจบquest กวางนี้น่าจะเร็วกว่า น่าจะพอได้อยู่อ่ะน่าจะพอได้อยู่ ตัวหาเลยถ้าจะบอกนะเกมบั๊กอีกแล้ว เกมแม่งบั๊กอีกแล้วโอ้ปวดหัวเลยไอ้ squirrel squirrel กระรอกหนูกระรอกจ๋าหนูกระรอกหนูกระรอกแป๊บนึงลูก โอ้เลือด5,000ไอ้ห่า เลือด5,000โอ้ให้ตายเถอะซาร่า ถ้าเลือดมันจะขนาดนี้ มึงไปบวกกับมังกรเลยไป โอ้โห โคตรโหด โอเคไม่เอาไม่ได้ ปวดหัว ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไร คือผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมบั๊กอีกแล้วอุ้ยแป๊บนึงดาบเราไม่โอ้ยกวางนี่หว่า โอ้ กวางฆ่ากวางได้ฆ่ากวาง โอ้โหไปฆ่ากามไง กามมาจากไหน เออ มาอุ้ยตัวห่าเลยวะ อุ้ยห่าตัวเหี้ยอะไรโอ้ย มึงจะเอาป่ะมึงจะบวกกูป่ะล่ะมาดิมึงกล้าบวกกูป่ะเอามาดิเออ คิดจะบวกเหรอจ๊ะคิดจะบวกเดี๋ยวขอเพนก่อนไม่ไหว เดี๋ยวเราทำ quest ของกวางเสร็จแล้วนะครับน้องกวางทำ quest เสร็จแล้วนะน้องกวางน้องกวางนะครับก็บานไป เฮ้ยมีกระดูกด้วยว่ะ เยสกระดูกไว้ทำอะไรอ่ะไปป้อนหมาแล้ว เอา ไปไปเร็วๆเลยพวกเร็วๆเร็วๆนึงขอดูก่อนสิว่าคือเรามีเหรียญประมาณสัก42แล้วนะครับตอนนี้42เหรียญนะครับผมเดี๋ยวขอเก็บของเข้าไปก่อนแล้วกัน มาไปเดี๋ยวต้องไปหา พวกคนนั้นนะต้องไปหาคนนั้นนะครับ แล้วผมจะขอลองว่าก็นะ โอเค นะคือ Minecraft นี่ก็นะไม่ใช่เกมโปรดแล้วหรอกนะแต่ว่า เรามาเล่นดูหน่อยก็ไม่เสียหายถูกไหมเราต้องลองเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ โอเคลุงแป๊บนึง complete จ้าขอเก็บดาบคืนก่อน complete นะครับ complete นะครับผมก็แป๊บนึงนะครับโอ้ตังได้เพิ่มมานิดเดียวก็ยังดีวะดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นะ ครับเราจะไปเมืองอื่นแป๊บนึงเราอยู่ตรงนี้ก่อน นะ โอ้ทางเข้ามีทางเข้าดีๆไม่ทางเข้าดีๆไม่เข้าเนาะ เออ โอ้โห เฮ้ยใครอะ ฮัลโหล KK0 นะครับผม ใครโอ้ช่างมันเถอะ เฮ้ยมีเป้าให้ฝึกด้วยว่ะเฮ้ยนี่คือบอกมันบอกให้เลือกคลาสได้ choose a class นะครับผม คือแป๊บนึง เดี๋ยวผมคิดดูว่ามันน่าจะทำงี้นะแป๊บนึง เฮ้ยผิดเขียนผิดว่ะ โอเคแป๊บนึง choose class ได้ไหม อะไรวะเนี่ย Not complete. Nope, this is not complete. อะไรวะงงของงก่อนดิเราทำไงอะ คือเราจะเป็นสาย archer ก็ได้เหรอหรือว่าไงอะ โอโอเค โอเคนี่ก็20เหรียญนะจะได้ธนูมา โอ้เรามีตังค์เท่าไหร่นะไม่น่าจะพอ นะเดี๋ยวเราเก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้เราขอเข้าไปสำรวจในบ้านนี้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปมันถึง25เมื่อไหร่ผมจะหยุดหนึ่งนะ coming soon อ้าว coming soon แปลว่ากำลังจะมา หมายความว่าไงวะ คือมันยังไม่เสร็จใช่ไหม ไม่เสร็จจริงๆด้วยครับผม เพราะว่าโล่งเปล่าไม่มี monster ไม่มีอะไรเลยครับผมแสดงว่าเขายังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะครับผม โอเค you know อ่อมอ่อมนะครับ you know อ่อมอ่อมอะไรทำนองนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมโอ้ย raining แล้วมีฝนตกด้วยนะ นะก็นะมี นะผมก็จะพูดแบบเป็นภาษาอังกฤษบางคำนะก็ sorry ด้วยนะครับ นะก็มันติดปากว่า <laughs> นะ คืออยู่มันก็อยากจะพูดนะครับเข้าใจไหมนะ ถ้าถึง25เมื่อไหร่ผมเลิกเล่นนะครับผมจะหยุดเลยนะก็นะมีธุระอื่นต้องไปทำนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิป Minecraft อาจจะมาบ่อยๆหน่อยนะครับผมก็ <laughs> คือ เล่นเกมแบบ แบบเทพๆแบบก็มัน แต่อยากจะลองเปลี่ยนสไตล์ดูมั่งนะครับ เผื่อมันจะมีอะไร หนุกๆให้ทำกว่านี้นะครับผม โอเคเอาไปหนึ่งวิ่งโอ้ stamina ก็จะหมดแล้วนี่หว่า เอาแดกเนื้อที <laughs> แดกกินเนื้อทีนี่ฝนหยุดตกเลย แม่ ก็เป็นไปได้นะครับผมแป๊บนึง มาโอเคไปลูกไป โอเคลูกไปเลยโอ้ยมีเวลเว้ยมีเวลเก็บ นะเราโดครับสายโดนะ นะโอ้ยเก็บเนื้อเพียบเนื้อเพียบ เนื้ออุ้ยตัวแดงเว้ยไอแดง35แล้วมึงคิดจะบวกกับปะละบวกกันปะละลูกเอ้ยมันไม่ไหวอะผมไม่ไหวแล้วพี่ โอ้ไม่ไหว โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจโอเค มาโอ้โห คือไม่น่าจะไหวถ้าเกิดเราไปบวกมันนะคือมันเวลอะไรวะเอาจริงๆคืออยากรู้จริงๆว่ามึงเวลอะไรแป๊บนึงโอ้แป๊บนึงใจเย็นเลย อุ้ยไอ้ ต้องฟันแล้วถอยมันไม่ work ว่ะ โอเคมา เดี๋ยวมันต้องมีวิธีมันต้องมีวิธีอะ เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวจะไปซื้อโบมาอัดมึงไหมไม่ไหวอะแพงก่อนดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ แมส step foot นะครับ footwork นะ ตัวแบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลเอ้ยแป๊บนึงมีของให้เก็บต้องเก็บเอาไม่ใช่ของเรา อู้แป๊บนึงใจเย็นกะโอ้แป๊บนึง โอ้โหมึงใจเย็นกันไปนะเฮ้ยใจเย็นลูกเอ้ย แม่เรา เฮ้ยอะไรอะหมาป่ะหมา ม้าเออ นะครับ horse นะครับผม horse เราขึ้นได้ไหมวะ กดอะไรขึ้นวะ กด E ปะไม่น่าจะใช่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องฟันกูฟันแม่งเลยมา ตายครับผมตายเกิดเป็นโกโก้ครันช์ ต้องมีไอ้นั่นป้าที่มันไว้ขึ้นมานะก็ว่ากันไปนะครับผม เฮ้ยตัวอะไรโอ้มึงมาอีกแล้วเลิกไม่ไหวตัวเนี้ย คือต้องเก็บเวลกันไปครับเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะ ขอแป๊บนึงขอกินอาหารก่อน คืออยู่ใกล้มันขนาดนี้ โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันมากันบวกแบบเรื่อยๆครับเรื่อยๆ กับเดียเดีย โอเคโอ้โหเราต้องไปหาที่พักแล้ว นะคือ เก็บเนื้อไปก่อน เนื้อนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มี stamina นี่ก็นะถ้าเกิดเราไม่มีพลังนี่ก็อาจจะ ไม่อาจจะอยู่รอดได้นะครับ เป็นไปได้ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดิน <laughs> จะไปโดนอะไร เดินตรงไปเลยนะครับผมก็เผื่อเจออะไรดีๆ เนี่ยมึงมีชุดไททัน <laughs> ชุดไททัน มึง นี่เกม Sword Art นะครับ ไม่ใช่ไททัน โอ้ ดูมันทำ แม่ Sword Art อยู่ดีแม่งมาไททันเฉย โอ้มันแล้วมันอีกไกลไหมเนี่ย อีกไกลไหม กด map มันได้ไหมวะ มันไม่มี map อะ มันไม่มี map อะครับผม ให้ทำไงดีอะ เดี๋ยวคือไม่รู้จะสู้กับใครดีนะ ตอนนี้ก็กากก็กาก มาบวกที่มาบวกเฮ้ยบวกจะเอาไหมเรากากว่ะ เรากาก มันเรากากหรือมันกากวะ เฮ้ยแป๊บนึงไม่ใช่ดิ มันกากหรือเรากากวะ นะ เท่ากัน เท่ากันนะครับ แป๊บนึงขอเก็บเวลให้ถึงเลเวล10ก่อนแล้วกัน นะ ก็เผื่อจะได้อรรถรสอะไรมากขึ้น มาพวกมา พวกง่ายๆ ทิปจอย คือก่อนจะถึงเลเวล10นี่กูไม่แก่ตายเลยเหรอ โอ้ก่อนมันจะอัพเสร็จ แม่ โอเคครับนึง ไอ้พวกหัวแดงนี่อย่าไปยุ่งนะครับ แม่โหดจัด โอเค ลูกไปเลยลูกไปเลยลูกเอ้ย ลูกไป คือเมื่อไหร่จะถึงเมืองหรือเมื่อไหร่จะถึงตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ เจอกวาง <laughs> คิดว่าเจอคนวะ ไปไปเร็วไปไปโอ้ย คือเนื้อ drop เยอะมากครับผม คือ นะครับ ว่าง่ายคือพวกเขาเนี่ย คือแบบไม่ได้อยากได้เนื้อเลยครับผม คือเก็บเวลเฉยๆแล้วก็ไปครับ นั้นเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันตรงนี้ดีกว่านะครับผมก็นะ เดี๋ยวต้องมาเซลฟี่กันหน่อยๆอ่ะ เซลฟี่นะครับผม ก็เดี๋ยว100ถึง25กันโอเคป่ะ แล้วก็นี่ครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งนี้แล้วก็ต้อง นะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีกันทุกท่านกันด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนละจ้า